ทุกคนบนโลกคงเคยหดหู่ เศร้าโศก เสียใจ ผิดหวัง เฮิร์ต เรียกอะไรก็แล้วแต่ โดยรวมๆแล้ว ผมจะขอเรียกมันว่าความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่รุนแรง สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม วสันต์ ภูศรีฤทธิ์ และนี่คือ Love Fit Podcast สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีขานอย่างเป็นทางการนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขและจัดการกับความทุกข์ให้ได้ ถ้าใครกำลังประสบอยู่ คลิปที่แล้ว อี พี แปด ผมเล่าการพิชิตโรคซึมเศร้าด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ฟังลองย้อนไปฟังได้ ผมขึ้นลิงก์ให้ด้านบน YouTube นะครับ ขอย้อนเข้าทางวิทยาศาสตร์อีกนิดนึง เพราะผมกำลังอ่านหนังสือเพิ่มเติมเพื่อศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ชื่อเรื่องคือ Pleased to Meet Me ยินดีที่รู้จักฉัน ฉันในที่นี้หมายถึงตัวเราเองนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความเป็นตะวันตกจ๋าตามสไตล์ฝรั่งเลยนะครับ คือเขาคิดว่ารัก โลภ โกรธ หลง รวมทั้งโรคซึมเศร้าเป็นเรื่องทางชีวภาพ พูดง่ายๆก็คืออารมณ์ของมนุษย์มันถูกสร้างขึ้นจากสารเคมีหรือสารสื่อประสาทในสมองล้วนๆ บนหน้าปกหนังสือเขียนว่าทำไมคุณเป็นอย่างที่คุณเป็น และทำอย่างที่ทำอยู่ เรื่องราวของยีน ดี เอ็น เอ จุลชีพ กระบวนการเหนือพันธุกรรม และพลังงานซ่อนเร้นอีกมากมายที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันทำให้มนุษย์ศึกษาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างจักรวาลจนถึงสิ่งที่เล็กที่สุดอย่างอะตอม แต่ละเลยที่จะศึกษาเรื่องราวของจิตอย่างจริงจัง เหตุก็เพราะว่ามันเป็นนามธรรม มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ เห็นจะมีแต่ซิกมุนด์ฟรอยด์จิตแพทย์ชาวออสเตรียเชื้อสายยิว บิดาแห่งจิตวิเคราะห์ของฝั่งตะวันตก ที่ศึกษาเรื่องราวของจิตและเข้าใกล้ความจริงมากที่สุด เขาบอกว่าโครงสร้างของจิตประกอบด้วยอิด อีโก้ และซูเปอร์อีโก้ ลองอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ ส่วนฝั่งตะวันออกนั้นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิตมากที่สุด คือ พระพุทธเจ้าที่ศึกษาเรื่องนี้มา สองพันห้าร้อย ปีแล้ว โชคดีของคนไทยที่เกิดมาใกล้ชิดกับพุทธศาสนา ปรัชญาทางพุทธกับวิทยาศาสตร์ควรจะเชื่อทางไหนดี อันนี้ผมจะไม่ตัดสิน แต่บุคคลที่ว่ากันว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยพูดไว้หลังอ่านหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแล้วต้องแปลกใจมากๆ เพราะมันเป็นหลักเดียวกันกับทางวิทยาศาสตร์ จนไอน์สไตน์เนี่ยกล่าวว่าหากจะมีศาสนาใดที่จะรับมือกับความต้องการทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วก็ศาสนานั้นคือศาสนาพุทธ เกริ่นมาซะยืดยาว เราจะจัดการกับความทุกข์ได้ยังไง ทุกข์เป็นอริยสัจข้อแรก อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ หลวงปู่ชาสุภัทโทท่านกล่าวไว้ว่าใครเป็นสุข ใจมันเป็นสุข ใครเป็นทุกข์ใจมันเป็นทุกข์ทุกคนที่นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมรวมกันอยู่เนี่ยล้วนเคยมีความสุขความทุกข์ทำไมมันเป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะอะไรนี่คือปัญหาท่านกล่าวต่ออีกว่าหลักปฏิบัติมันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี ถ้าเรารู้จักทุกข์รู้จักเหตุของทุกข์ รู้จักความดับทุกข์และรู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์มันก็แก้ปัญหาได้ ผมฟังครั้งแรกแล้วค้านในใจทำไมจะไม่รู้จักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้ว คือถ้าสมมติผมเป็นทหารในกองทัพนาซีเยอรมันอาจจะโดนฮิตเลอร์สั่งยิงทิ้งไปแล้วก็ได้ เพราะคนที่ไม่รู้แล้วคิดว่าตัวเองรู้ดีเนี่ยเปรียบเสมือนคนขยันแต่โง่นะครับผมอาจจะสร้างความเสียหายให้กองทัพตามแก้ปัญหาไม่รู้จบเช่นกันถ้านำมาปรับใช้กับตัวเราความไม่รู้นั้นยังสร้างหายนะได้น้อยกว่าความเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้วคือมันไม่ใช่แค่เราทำข้อสอบได้แล้วบอกว่าตัวเองรู้แจ้งในอริยสัจเอาง่ายๆทุกข้อแรกก่อนทุกข์เป็นตัวยังไงมีใครมองเห็นมันไหมตามหลักแล้วเราจะบริหารจัดการกับอะไรสักอย่างเราจะต้องมองเห็นมันก่อนพี่หนุ่มมันนี่โค้ดพูดไว้เรื่องจัดการกับหนี้สินนะครับมันก็คล้ายๆกันถ้าเรามองไม่เห็นตัวทุกข์เราจะจัดการกับมันไม่ได้ ผมจะขอยกธรรมเทศนาของหลวงปู่ชามาแชร์ต่อเลยนะครับความจริงผมเรียบเรียงเองได้แต่มันอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าที่ท่านเทศไว้ ฟังให้ดีนะครับ นี่คือทุกข์ ทุกข์ธรรมดาอย่างหนึ่ง ทุกข์ที่เหนือธรรมดาอย่างหนึ่ง ทุกข์ประจำสังขารยืนก็เป็นทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ อย่างนี้เป็นทุกข์ธรรมดาทุกข์ประจำสังขาร พระพุทธเจ้าท่านก็มีเวทนาอย่างนี้ มีสุขอย่างนี้มีทุกข์อย่างนี้ แต่ท่านรู้จักว่าอันนี้เป็นธรรมดา สุข ทุกข์ ธรรมดาทั้งหลายเหล่านี้ ท่านระงับมันได้เพราะท่านรู้จักเรื่องของมันมันเป็นของมันอย่างนั้นไม่รุนแรง ท่านให้ระวังทุกข์ที่มันจรมา ทุกข์ที่เหนือธรรมดา เปรียบประหนึ่งว่าเราเป็นไข้เอายาไปฉีดฉีดเข้าไปในร่างกายเข็มฉีดยามันทะลุเข้าไปในเนื้อหนังเรารู้สึกเจ็บนิดหน่อยเป็นธรรมดาเมื่อถอนเข็มออกมาแล้วความเจ็บมันก็หายนี่เรียกว่าทุกข์ธรรมดาไม่เป็นอะไรทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ ทุกข์ที่ไม่ธรรมดาคือทุกข์ที่เรียกว่า อุปาทาน เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไว้ เปรียบประหนึ่งว่าเอาเข็มฉีดยาไปอาบยาพิษแล้วก็ฉีดเข้าไป นี่ไม่ใช่เจ็บธรรมดาแล้ว ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดาแล้ว เจ็บจนตาย ทุกข์จนตาย นี่เรียกว่าทุกข์เกิดจากอุปาทานความเห็นผิด นี่คือปัญหาอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านให้อุบายว่า อันนี้ไม่ใช่ตัวเรา อันนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เราฟังไม่ได้ ไม่อยากฟัง เพราะเราเข้าใจว่านี่คือตัวเรา เป็นของเรา นี่แหละเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดตรงนี้ ตั้งแต่นี้ถ้าโยมทุกคนมองไม่เห็นทุกข์ มันก็จะทุกข์เรื่อยไป ถ้าเห็นทุกข์วันนี้ เอามันทิ้งซะ เอามันไปทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งมัน มันจะทำให้เราทุกข์ตลอด ทุกข์ไปจนวันตายก็ยังไม่หยุด พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่มีอุบายอะไรที่จะดีไปกว่านี้ อุบายที่จะไม่มีทุกข์ ก็เห็นว่าอันนี้ไม่ใช่ตัว อันนี้ไม่ใช่ของตัว อันนี้เลิศ อันนี้ประเสริฐที่สุด แต่เราไม่ฟัง เมื่อทุกทุกทีก็ร้องไห้ทุกที ทำไมยังไม่จำ รู้ว่าเข็มมันอาบยาพิษ แล้วยังยอมปล่อยให้มันฉีดเข้าร่างกายอยู่แบบนั้น เราทำความรู้จักตัวทุกข์แล้ว ต่อไปเป็นข้อสองของอริยสัจ อะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์นั้น คลิปที่แล้วผมพูดถึงรถเก่าของผมว่ามันดับกลางอากาศ ไปต่อไม่ได้ นั่นเป็นเพราะความบกพร่องทางเทคนิค รถมันไม่มีชีวิตจิตใจครับ ยังไงมันก็หาสาเหตุเจอ แต่กับคนที่ทุกข์ใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค หรือแค่สารสื่อประสาทเท่านั้นที่ทำงานบกพร่อง แม้แต่หมอเองก็ออกมายอมรับว่าไม่ใช่กินยาแล้วจะดีขึ้นเลย มันขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ป่วยด้วย ทำให้ตอบได้ไม่แน่นอนว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆ มันอยู่ที่จิต หรือใจเป็นประธาน ในเรื่องนี้วงการแพทย์รู้ดีเกี่ยวกับ placebo effect หรือผลของยาหลอก มีการทดลองให้ผู้ป่วยกิน แล้วบอกว่ามันคือยารักษา แต่ความจริงมันคือแป้งอัดเม็ด ผู้ป่วยที่กินยาหลอกกลับมีอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จนนักวิทยาศาสตร์และแพทย์เองเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วจิตใจของมนุษย์มีอำนาจถึงขนาดเยียวยารักษาตัวเองจากอาการป่วยได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พุทธศาสนามีบันทึกไว้หลายเหตุการณ์ เช่น ตอนที่พระมหากัสสปะและพระโมคคัลลานะอาพาธ พระพุทธเจ้าทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดให้ฟัง พระเถระทั้งสองรูปก็หายจากอาการอาพาธ หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเมื่อทรงประชวรก็ทรงโปรดให้พระมหาจุนทะสวดโพชฌงค์เจ็ดถวาย เมื่อสวดจบ พระพุทธองค์ก็ทรงหายจากอาการประชวร ไม่ใช่เพราะอิทธิปาฏิหาริย์อะไร โพชฌงค์เจ็ด คือธรรมเจ็ดอย่างที่เป็นเหมือนองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญแห่งการตรัสรู้ จะว่าไปแล้วมันเกี่ยวข้องกับพลังงานจิตทั้งนั้น พลังงานเกิดจากโพชฌงค์เจ็ดนี้สูงมากสำหรับผู้ที่เข้าถึงนะครับ โพชฌงค์เจ็ดเป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้ไปสู่นิพพานนะครับ แต่อย่างเราเราปุถุชนที่ไม่ได้หวังบรรลุเป็นพระอรหันต์ เราต้องการแค่หายจากความทุกข์ ผมว่ามันยากเกินไปที่จะปฏิบัติทั้งเจ็ดข้อ สิ่งที่อยากจะให้โฟกัสก็คือ ข้อสอง ธรรมวิจยะ หรือความเข้าใจในธรรม ธรรมในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้า ซึ่งขันธ์ห้ามันก็คือตัวเรานี่แหละ มีอาจารย์หลายท่านนะครับ พูดว่าคนที่อยู่ในการซึมเศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้านั้น ต้องศึกษาขันธ์ห้าให้รู้จริง เอาง่ายๆคือทำความรู้จักกายกับใจของตัวเอง เพราะทุกข์มันไม่ได้เกิดที่อื่น มันเกิดขึ้นที่นี่ ที่กายกับใจ แค่นั้นเอง ภาษาพระท่านบอกว่า อธิกรณ์เกิดขึ้นที่ไหน ให้ระงับที่นั่น ทุกข์มันอยู่ที่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันคือวงจรแห่งทุกข์ห้าอย่าง มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าอธิบายต่อก็คอมเมนต์นะครับ หรือไปเปิดดูของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ก็อธิบายไว้ได้ดีอยู่แล้ว แต่ออกจะเป็นภาษาพระหน่อย มันคล้ายๆกับวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องสมองกับระบบประสาทสัมผัส หลายคนง่วงนอนแล้วเพราะคลิปมันยาว เรายังไม่ต้องทำความรู้จักขันธ์ห้าก็ได้ แค่รู้ธรรมที่หลวงปู่ชาเทศน์ให้ฟังก็น่าจะรู้สึกตัวแล้ว ผมจะขอทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเหตุการณ์หนึ่ง มีบุรุษนามหนึ่งชื่ออุปติสสะ อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ ตอนเช้าตรู่ก็มีนักบวชรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตอยู่ อุปติสสะมองเห็นแล้วก็เกิดสงสัย เอ๊ พระรูปนี้ดูแปลกเหลือเกิน เดินไม่ช้าไม่เร็ว กับสีจีวรของท่านไม่ฉูดฉาด ดูเรียบๆ เดินไปก็ไม่มองหน้ามองหลัง สังวรสำรวม จึงเกิดแปลกขึ้นในใจ อุปติสสะสงสัยก็ตรงเข้าไปกราบเรียนถาม อยากรู้ว่าเป็นใคร มาจากไหน ท่านเป็นใคร เราเป็นสมณะ ใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน พระโคดมเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา พระโคดมท่านสอนว่าอย่างไร ท่านสอนว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดเพราะเหตุ เมื่อมันจะดับก็เพราะเหตุมันดับไปก่อน เมื่ออุปติสสะได้ฟังพระรูปนี้เทศน์ คือยกเหตุผลขึ้นมา ธรรมเกิดเพราะเหตุ เมื่อผลมันจะดับเหตุต้องดับก่อน เท่านั้นเอง ไม่ได้พิสดาร อุปติสสะเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุถึงขั้นโสดาบัน ต่อมาก็ได้ออกบวชมีนามว่าพระสารีบุตร ส่วนพระรูปที่เทศให้ฟังก็ถือว่าเป็นพระครูบาอาจารย์ของท่าน นั่นก็คือพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า สาวกในยุคเริ่มต้นของพุทธศาสนา ขอให้ทุกคนเกิดดวงตาเห็นธรรม เช่นท่านสารีบุตร สวัสดีครับ
Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming?